สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ จากเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก ที่ได้โพสต์คลิปผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับ หลังซื้อผลิตภัณฑ์ยายืดผมยี่ห้อหนึ่งนะครับมาลองใช้ แต่ก็เกิดเหตุผมร่วงออกมาเป็นกระจุก โดยทางเพจได้ระบุข้อความว่า เกิดอะไรขึ้นกับน้อง ผมหลุดกลางศีรษะขนาดนี้ แพ้ตัวสารเคมี หรือผลิตภัณฑ์มีปัญหา ตอนที่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที รู้สึกแสบหนังหัวมาก พอจับดูรู้สึกว่าผมขาด เลยรีบไปล้างออก แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นเลย ตอนนี้รู้สึกเจ็บหนังหัว มีเลือดซึม หนังหัวตึง ติดต่อคนขายแล้ว แต่เขาบอกไม่รับผิดชอบ ถ้ารับผิดชอบ คือคืนค่าสินค้า ทั้งนี้นะครับ หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตจำนวนมากนะครับ ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์กัน ทั้งยังมีคนที่เคยใช้แล้วรู้สึกมีอาการผิดปกติแบบเดียวกัน รวมถึงมีคนแนะนำให้ร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเร่งตรวจสอบสารอันตรายอีกด้วย ในการแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาติ ณ เมืองฮาบิน สาธารณรัฐประชาชนจีน ที่ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ถึงเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ทางสำนักคณะกรรมการอาชีวศึกษา ได้ส่งเสริมให้นักศึกษาอาชีวศึกษาจำนวน สาม ทีม เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งทีมนักศึกษาอาชีวะ ศึกษาเสาวภา ผลงานชื่อตุ๊กตุ๊กออนทัวร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง โดยนำรถตุ๊กตุ๊กมาเป็นสื่อกลาง ในการพาตัวละครต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม และประเพณีในประเทศไทย เพื่อให้ชาวโลกได้เห็นถึงศิลปะไทยในรูปแบบร่วมสมัย ส่วนทีมนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี ผลงานโลกแห่งสันติภาพ และวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี ผลงานกับธรรมชาติ ได้รางวัลที่สาม จากผู้ใช้ TikTok นะครับ ที่ได้ออกมาโพสต์คลิปเตือนภัย หลังเจ้าตัวนะครับได้ไปเที่ยวที่วัดผาซ่อนแก้วที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมระบุข้อความว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่วัดผาซ่อนแก้ว ใครอย่าเผลอกอดลูกแก้วเล่นแบบผมนะ ไม่ดราม่านะครับ อยากลองพิสูจน์เชิญได้ โดยจากในคลิปนะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าของโพสต์นะครับโชว์ปลอกแขนที่ถูกไฟไหม้จนเป็นจุด หลังไปกอดลูกแก้วที่ตั้งอยู่กลางแดด แล้วเกิดไปอยู่ตรงจุดรวมแสงพอดี จนทำให้ปลอกแขนไหม้ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้นะครับหลายคนก็ต่างพากันวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำอุทาหรณ์ดังกล่าวนี้ไปพิจารณาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น จากเพจ Facebook ร้านตะวันแดงมหาชนเชียงรายที่ได้โพสต์ภาพเมนูข้าวผัดกะเพราหมูสับตามบีฟของลูกค้าแบบเป๊ะๆหลังลูกค้าหมายเหตุระบุนะครับว่ากะเพราหมูสับเอาใบกะเพราออกชอบกลิ่นกะเพราแต่ไม่ชอบใบกะเพรา ทำยังไงก็ได้ให้ได้กลิ่นกะเพรา เพราะไม่ชอบใบกะเพราทั้งยังสั่งไข่ดาวนะครับแบบไข่แดงสุกๆแต่ไข่ขาวไม่ต้องสุกและทางร้านนะครับก็ได้โพสต์ภาพเมนูดังกล่าวนะครับที่ทำสำเร็จแล้วพร้อมระบุข้อความด้วยนะครับว่าโอเคตรงบรีฟก็ซดไข่ดาวไปเลยสิ โดยจากในภาพนะครับจะเห็นได้ว่ากะเพราหมูสับที่มีแต่ก้านไร้ใบที่ลูกค้าเขาไม่ชอบนะครับและไข่ดาวที่ไข่ขาวยังเป็นน้ำแต่ไข่แดงสุกแล้ว ทั้งนี้นะครับด้านชาวเน็ตต่างก็ถูกใจกันเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเต็มไปหมดจนหลายคนนะครับยกให้เป็นสุดยอดแม่ครัวนะครับแล้วก็อยากเห็นหน้าแม่ครัวคนนี้ด้วย สำนักงานอุทยานแห่งชาติได้มอบของขวัญเนื่องในวันเด็กแห่งชาตินะครับโดยได้ระบุข้อความว่ากรมอุทยานขอมอบของขวัญสุดพิเศษเนื่องในวันเด็กแห่งชาติเข้าฟรีค่าบริการผ่านเข้าอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานสำหรับบุคคลชาวไทยและยานพาหนะ ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีนะครับนายเศรษฐาทวีสินได้ให้คำขวัญวันเด็กปีนี้ว่า มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยทั้งนี้นะครับนักท่องเที่ยวสามารถตรวจสอบข้อมูลการปิดแหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติต่างๆได้ที่เพจ Facebook สำนักอุทยานแห่งชาติเกียวโตนิวรายงานการประมูลปลาทูน่าบลูฟินน้ำหนัก สองร้อยสามสิบแปด กิโลกรัมที่ตลาดปลาโทโยสุในกรุงโตเกียวโดยปลาทูบลูฟินนะครับได้ถูกประมูลจบไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านสองแสนสี่หมื่นเยนหรือตีเป็นเงินไทยนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท โดยนับเป็นราคาสูงสุดอันดับที่สี่ตั้งแต่เริ่มบันทึกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทั้งนี้นะครับปลาทูน่าบลูฟินถูกซื้อไปโดยยามายุกิผู้ค้าส่งระดับกลางในกรุงโตเกียวและร้านอาหารซูชิกินซาโอโนเดระซึ่งทางด้านประธานของยามายุกิได้กล่าวขอบคุณชาวประมงนะครับที่กล้าหาญและจับมันในช่วงที่อากาศหนาว ทั้งนี้เนื้อปลาทูบลูฟินที่ถูกประมูลได้นั้นจะถูกนำไปจำหน่ายที่ร้านอาหารในกรุงโตเกียวโอ้โหตัวเบอร์เริ่มเลยครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับรายงานจากกรุงมะนิลาที่ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับว่าประชาชนในเมืองมาซิมของจังหวัดซาลังกานีบนเกาะมินดาเนาได้พบปลาจำนวนมากหลายตันที่ว่ายเข้ามาเกยตื้นและตายจนเต็มชายหาดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมีชาวบ้านบางส่วนนะครับที่เชื่อว่าปลาเหล่านี้อาจเป็นของขวัญปีใหม่จากพระผู้เป็นเจ้า แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่คิดว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณหรือว่าลางบอกเหตุของภัยธรรมชาติหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับ ด้านทางการได้ออกมาประกาศเตือนประชาชนว่า อย่าบริโภคปลาเหล่านั้น เพราะการตายของปลาจำนวนมากลักษณะนี้ จะส่งผลต่อระบบออกซิเจนในน้ำ รวมถึงระบบนิเวศโดยรอบ มนุษย์จึงไม่ควรรับประทานปลาที่ตายเพราะปรากฏการณ์ลักษณะนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวัง และทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand